กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์วิทยาองศักนาะอยู่กับขาพระเจ้าเฮลุนศักเส้นเก่าเส้นเกยเยนาะก่อนอื่นการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อถึงสุ่ทุกคนเอาว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้อก็อยู่ต่างประเทศนะทุกคนเอาเป็นได้สบายดีบอสภาพอากาศายอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศฮอนบอทุกคนเรื่องฝนตกเนาะส่งวัามีหลายคอมเมนต์วิพีบอกว่าฝนตกเนาะอยู่บางจังหวัดของประเทศไทยนะท,นทุกคนไนดะ้ก็รักษาสุขภาพเมื่ถึงสุดทุกคนเนาะส่งวัาอยู่นครหลวงพอบางเมื่อนี้กัอากาศกับ บ้อนบัวหนาวหลายนะทุกคนเนาะกะอากาศเย็นๆหน่อยหนึ่งเนาะ,ะนะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับพี่ๆเนาะทานใดที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะอย่าโมด,ด้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนเนาะเพื่อบอกพาดคลิปใหม่ๆของขาพระเจ้านั่นเองเนาะส่งมัเมื้อนี้เนาะเขาจะมาเว้าเลี่ยงอทองคำทุกคนซึ่งว่า เนาะปัจจุบันนี่ขาทองคําก็ขึ้นสูงหลายเนาะตามเลทเงินเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าเงินอ่าในปัจจุบันนีเนาะก็จะว่าเนาะทั่วโลกนะเงินเฟ้อหลายเนาะทุกคนเนาะพิเศษประเทศลาวเฮาเนาะคือว่าเงินเฟ้อแห้งเนาะทุกคนปัจจุบันนี่ก็คือแบบโอ้โหอินฟลชันเนาะอินฟลชันแบบคริสต์เลยเนาะอยู่ในขันวิกฤตเลยนะทุกคนเนาะแต่ว่าทางภาคอ่ารัฐเนาะเพิ่นการังแก้ไขเนาะกำลังสิแก้ไขเนาะว่าปรับปรุงว่าปัญหาสิเฮ็ดแนวใดต่อไปเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าเนาะสวัสดีคลิป ที่เขาจะมาเบิงมือนี่นะทุกคนเพิ่นบอกว่าเนาะประเทศไทยเนาะติด10อันดับของโลกที่ซื้อทองคํามากที่สุดนั่นเองนะทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็เคยเห็นคลิปอ่าผ่านๆมาเนาะก็มีพี่หลายคนเนาะเพื่อนคอมเมนต์เพื่อนก็นกบอกว่าอยู่ประเทศไทยเนาะมีแบบคาสำ้องประเทศนะทุกคนเนาะหลายที่สุดในอาเซียนนะทุกคนเนาะแล้วก็ติด10อันดับของโลกนั่นเองนะทุกคนที่ซื้อทองคํามาหลายเนาะึ่งว่าราคาทองคําปัจจุบันนี่ก็โหแบบ แพงเนาะพุ่งเนาะทุกคนเนาะรายการว่าวเรื่องเอ่อเคลื่อนมาเรื่องเงินเฟ้ออยู่ลาวเนาะทุกคนเนาะส่วนในปัจจุบันในเหรนเงินเนาะเงินบาทในแข็งขาแห้งเนาะและเงินบาทเนาะทุกคนขึ้นสูงเนาะขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งว่าเหรนเงินปัจจุบันเนี่ยเนาะกับหบาทเนาะทุกคนจะเท่ากับ621กีมเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าโอ้โหแบบตายจาก4 5ปีที่แล้วเนาะทุกคนเนาะแบบ ขึ้นเลยเลยเนาะคร่ะพระเจ้ายาดมันหดล้านหนึ่งล้านกีบหนึ่งพันบาทเท่ากับหนึ่งล้านกีบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะยาดมันหดพุ่นนะทุกคนเนาะแล้วก็เงินดอลลาร์เนาะเงินดอลลาร์ในการหนึ่งดอลลาร์เนาะจะตกอยู่ประมาณอ่าสองพันหกห้อยเนาะอ่าเจ็ดสิบกีบนะทุกคนเนาะสองพันหกห้อยเจ็ดสิบกีบเนี่ยคือเงินดอลลาร์เนาะส่วนเงินบาทเนาะทุกคนเนาะได้ยินพี่ๆหลายคนคอมเมนต์ว่าเงินเงินบาทกับเฟ้อเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าบอกว่าใจว่า เฟอร์บอกรืะว่าเงินบาทแข็งขาดนะเพราะว่าปัจจุบนันในเงินบาทขึ้นตลอดนะทุกคนเนาะแล้วก็เลทเงินเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์นะทุกคนมีช่วงเดือนก่อนเนาะมันจะขึ้นอยู่ประมาณอ่าหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบหกบาทเนาะแต่ปัจจุบันนี่เนาะปัจจุบันท,ที่ขาประจำไปเบิกล่าสุดเนาะก็หนึ่งหนึ่งดอลลาร์จะตกอ,อยู่ประมาณสามสิบห้าบาทจุดสี่ปลายเลยทุกคนโอ้แบบเงินบาทแบบคงถี่มาตลอดเลยทุกคนสเตบโบลมาแบบ แบบแบบโค้งถีเลยนะบอกบอกขึ้นบอลงคือเงิน,งนกีบมันกเงินกิบบวบบวบบวบกัสิเนาะปรับตัวน้ำจะบดทันทุกคนเ <c oughs> นาะอ่ะส่วนเมื่อนี้เรากข้ามาเบิ่งคลิปทองคำเนาะแบบมีความเป็นมาอลไรทุกคนเนาะเพิ่นคือซื้อทองคำไว้หลายแท่เนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะโอเคไปเบิ่งคลิปกันเลยสื่อต่างประเทศได้เปิดเผยค่ะว่าประเทศไทยตุนทองคำเพิ่มเปเ็นสองเท่าภายในเวลาสามปีเท่านั้นโดยมีการเปิดเผย จากรองผู้ว่าการด้านเถรภาพการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวลูมเบิร์กว่าเมื่อไม่นานมานี้แบ่งชาติยังคงมองทองคําเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสําคัญซึ่งช่วยป้องกันทุนสํารองระหว่างประเทศ ซึ่งไทยนั้นมีอยู่2.1แสนล้านดอนลลาร์หรือประมาณ7.5ล้านล้านบาทซึ่งจากความพันพวนในตลาดช่วงอัตราเงินเฟ้อสูงและความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาส,าศาสตร์ที่ขยายวงกว้างมากขึ้นรองผู้ว่าการแบงชาติระบุว่าแบงชาติได้เพิ่มการถือครองทองคำสำรองตลอดช่วง3ปีที่ผ่านมาเพื่อบริหารความเสี่ยงในสัสดส่วนการลงทุนของแบงชาติ ซึ่งอย่างไรก็ตามถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยตัวเลขในการซื้อทองคําอย่างเป็นทางการของธนาคทุกคนสังวารซบบลาวเนาะ,ะ0.88ตันนะทุกคนสังวัไทย244.16ตันก็คือเป็นล้านล้านล้านบาททุกคนหลายแหงโหแบบหลายสุด ธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ข้อมูลแบงชาติได้ระบุว่ามูล,ลค่าทองคำสำรองของประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตั้งแต่ปี2562ซึ่งนอกจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วยังมีธนาคารกลางอีกหลายประเทศที่สนใจในทองคำเช่นจีนโปลแลนด์และตุรกีซึ่งต่างเพิ่มการถือครองทองคำสำรองเนื่องจากเงินดอนลลาร์สหรัฐ ยังคงแข็งค่าขึ้นและอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงสูงขึ้นทั่วโลกโดยทองคำได้กลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่โดดเด่นที่สุดตั้งแต่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีเอราเอลเมื่อวันที่7ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นประมาณ9%หลังจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยนั้นเพิ่มมากขึ้นโดยแบงก์ชาติได้กระจายความเสี่ยงเงินทุนสำรองซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็น หลังจากที่มูลค่าเงินคงคลังของประเทศซึ่งส่วนใหญ่ถูกถือในรูปเงินตราต่างประเทศพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและเงินดอลลาร์ร่วงลงประมาณ47,000ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการที่258,000ล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาคมปี2563นอกจากนั้นการที่เงินบาทอ่อนค่าลง20%ในช่วงเวลาเดียวกัน และความพยายามของแบงค์ชาติเพื่อปะทาการอ่อนค่าของเงินบาทยังทำให้เงินคลังสำรองของแบงค์ชาตินั้นร่อยหรอลงเช่นกันโดยข้อมูลบนเว็บไซต์แบงค์ชาติระบุว่ามูล,ลค่าทองคำสำรองของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ที่15,600ล้านดอลลาร์หรือประมาณ5 6 5 0 0 0ล้านบาท นับถึงวันที่20ตุลาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจาก7,500ล้านดอลลาร์หรือ27,000ล้านบาทเมื่อสิ้นปี2,562โดยรองผู้ว่าการแบ่งชาติได้แจ้งกับบลูมเบิร์กว่าการกระจายสินทรัพย์มีความทา้าทายมากขึ้นจึงจำเป็นต้องสร้างสัดส,ส่วนการลงทุนที่ยืดหยุ่นต่อสภาวะช็อกในตลาดและความเปลี่ยนแปลงที่อยู่รอบตัวเราดังนั้น การกระจายความเสี่ยงจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเมื่อช่วงสิ้นไตรามาสที่หนึ่งได้มีรายงานข้อมูลจากสภาทองคำโลกเรื่องความต้องการทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกช่วง30ปีหรือตั้งแต่ปี2535ถึง2565 พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในนโยบายซื้อทองคำของรัฐบาลแต่ละประเทศหลังเกิดวิกฤติต้มยำกุ้งเมื่อปี2540และวิกฤตการเงินโลกระหว่างปี2550ถึงปี2551โดยในช่วงปลายทศวรรษที่90ธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกเป็นผู้ขายสุทธิทองคำ ทามกลางเงื่อนไขทางเศรษฐกิจมหาภาคที่มีเสถียรภาพและราคาทองที่อยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งปี2 5 5 3บรรดาธนาคารกลางหันมาเป็นผู้ซื้อสุทธิทองคำในแต่ละปีมาจนถึงปัจจุบันโดยประเทศไทยซื้อทองคำ168ตันในระยะเวลา22ปีโดยในขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ได้จัดอันดับ10ประเทศที่ธนาคารกลางซื้อทองคำมากที่สุด ตั้งแต่แตสิ้นปี2,542ถึง2,564พบว่าประเทศไทยซื้อทองคำสูงสุดติดอันดับที่8ของโลกรวม168ตันคิดเป็น2%ของทองคำที่ซื้อทั้งหมดในช่วง22ปีขณะที่ผู้ซื้อทองคำสูงที่สุด3อันดับแรกระหว่างปี2,542ถึง2,564คือรัเสเซียซื้อ1,888ตัน ซื้อ1นซื้อ1,552ตันและตุรกีซื้อ541ตันนอกจากนี้ยอดซื้อทองคำของประเทศใน10อันดับแรกรวมอยู่ที่5,623ตันคิดเป็น84%ของทองคำที่ธนาคารเหล่านี้ซื้อทั้งหมดในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยทองคำนั้น มีบทบาทสำคัญในทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศต่างๆโดยมีสามเหตุผลหลักที่บรรดาธานาคารกลางต้องถือทองคำคือเป็นการสร้างสมดุลในทุนสำรองระหว่างประเทศธนาคารกลางประเทศต่างๆถือทองคำเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งในทุนสำรองของตัวเองเพื่อจัดการความเสี่ยงในการถือเงินตราและเสริมสติรภาพในกรณีเกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากสกุลเงินต่างๆและรักษาอำนาจซื้อในตลาดโลกโดยทองคําจะช่วยลดความเสี่ยงจากอำนาจซื้อของสกุลเงินประเทศตัวเองในตลาดโลกที่ลดลงตามสกุลเงินต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่คือดอลลาร์สหรัฐที่เป็นผลมาจากเงินเฟอ้อนอกจากนี้ยังเป็นการกระจายพอร์ตการลงทุนเพราะทองคํามีความสัมพันธ์ตรงกันข้ามกับเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อมูลค่าเงินดอลลาร์ลดลงราคาทองมักมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นซึ่งจะช่วยป้องกันธนาคารกลางจากภาวะที่ผันผวน โดยข้อมูลสภาท,ทองคําโลกยังระบุว่าในปี2,565ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคําสูงที่สุดเป็นประวัติการถึง1,136ตันมูล,ลค่า7,000 70, 0ล้านดอลลาร์ซึ่งถือเป็นการแห่ซื้อทองคํารวดเร็วที่สุดของบรรดาธนาคารกลางนับตั้แต่ปี2,510ท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อสูงและความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในขณะนี้ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยจากสภาทองคำโลกระบุว่าในไตรามาสที่1ปี2,566ธนาคารกลางทั่วโลกได้เพิ่มปริมาณทองคำสำรองมากถึง176% เมื่อเปรียบเทียบกับไตรามาสเดียวกันปีก่อนหน้าส่วนประเทศจีนได้เพิ่มทองคำสำรองติดต่อกันเป็นเดือนที่หซึ่งชี้ว่าทองคำนั้นเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่กำลังปั่นป่วนอยู่ในขณะนี้ โดยสืบเนื่องจากปัจจุบันมีความกังวลเกี่ยวกับการเสื่อมมูลค่าของเงินดอลลาร์อัตราเงินเฟอ้อของหลายประเทศที่ยังคงเพิ่มขึ้นความกังวลทางด้านภูมิรัฐศาสตร์รวมทั้งวิกฤตในภาคธนาคารของสหรัฐทำให้รัฐบาลกลางหลายประเทศเดินหน้าสะสมและตุนทองคำเพิ่มเติมโดยทางด้านสภาทองคำโลกระบุว่าจีนสิงคโปร์และตุรกีเป็นผู้ซื้อทองคารายใหญ่ของโลก ซึ่งทางด้านนายโยสมาคมค้าทองคำประเทศไทยได้กล่าวว่านักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาคการเงินของสหรัฐและความเสี่ยงของเศรษฐกิจถดถอยโดยหากวิกฤตสถาบันการเงินในสหรัฐอย่างไม่คลี่คลายและมีข่าวรายเพิ่มเติมราคาทองคำก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นอีก,กทุกคนสวัสดีครัาก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วนะทุกคนเนาะก,ก็เห็นได้ประเทศไทยเนาะก,ก็ติด8อันดับของโลกนะที่แบบมีทองคำ มากที่สุดนะทุกคนส่วนธนาคารกลางเราจะเก็บทองคําไว้นะทุกคนเนาะแล้วก็เพราะว่าเงินดอลลาร์สมมุติว่ามันมีค่าต่ำัปสินะทองคำมันก็ยังมีขาสูงอยู่นะทุกคนเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่ามันจะแบบบาลานซ์เนาะเวลาซึ่งว่าเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงัปสินะทุกคนเงินเฟ้อเนาะแต่ว่าเขายังมีทองคําสำพองัปสินะเป็นสิ่งที่แบบว้าวเนาะสุดยอดเลยเนาะทุกคนสมเซยเนาะคือประเทศเฮาเปัจจุบันเนี่ยทุกคนทองคําที่ขาประจำเอาไป0.88นะ ตันนะทุกคนเนาะกับหน่อยหลายเนาะอยู่ธนาคารกลางที่แบบประเทศลาวเก็บไว้เนาะทุกคนเนาะและ้วบัดนี้คือปัญหาเศร,รษฐกิจเว้สิเนาะทุกคนเงินเฟ้อเว้สิเนาะมันก็ทองคำซัมฮองอเนาะกับมันก็บ่บาลานซ์กันเนาะในการที่มันมาแก้ไขปัญหาเรืเ่องเงินเฟ้อเนาะทุกคนเนาะคือแบบ ในใจเนาะก็อยากคือบ้านเฮาเนาะอ่าทรัยพยากรธรรมชาติหลายๆทุกคนเนาะแต่ว่ายัางขาดบุคลากรเนาะที่จะมาขุดค้นเนาะโซล่าก็จะเป็นหนังลงทุนเข้ามาไปนสินะการที่เขาเข้ามาเนาะเปอร์เซ็นต์เฮาได้มันก็นหน่อยเนาะทุกคนส่วนว่าเขาเปอร์เนี่สิบให้เราไปเสีนะทุกคนเนาะจนฮอร100ปีสมมุติเนาะ ประมาณหลายปีแล้วเนาะสาวปีอันหลังจากนั้นสิบต่อสิบมันคำมืดแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นคำเป็นเงินเหมือนซินะเนาะแต่ว่าถ้าว่าบ้านเ้าเห็ดได้เนาะก็คือซีดีเนาะแล้วก็นำส่งคำบ่แห่ต่างๆเนาะไปขายอยู่ต่างประเทศนะทุกคนรวยเนาะเห็นประเทศอื่นๆที่เขาเห็ดนะทุกคนเนาะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นของมีพีคนไทยเนาะเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรเนาะต่อกับสิ่งนี้นะทุกคนเนาะความคิดเห็นทับอิตเนาะเพื่อนบอกว่า ประเทศไทยรวยรวยรวยมากขั้งนะฮะคนไทยรวยรวยนะฮะมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง e Thailand นะฮะกขาเห็นแล้ว่าว่าแบงก์ซาตนี่เก่งและมองไกลจริงๆนะฮะนี่แหละเคล็ดลับที่ทําให้ค่าเงินบาทไทยไม่เฟอ้อและไม่ลอยตัวนะครับผมความคิดเห็นถัดมาบอกว่าไทยซื้อทองคํามากที่สุดเป็นอันดับ8ของโลกส่วนเขมรวิ่งราวทองมากเป็นอันดับหเอเชียน ปีปีหน้าตั้งเป้าจะเอาอันดับหนึ่งโลกเชียร์หน่อยๆนะฮะความคิดเห็นถัดมาบอกว่าค่าเงินบาทเรานะฮะถึงคงตัวและมั่นคงเพราะไม่ใช่แค่สำรองในธนาคารโลกนะครับแต่มีสำรองเหลือเฟือในธนาคารแห่งประเทศด้วยอ่าโอ้ที่บอกมาเนี่ยคือเอาเงินไปฝากธนาคารโลกเหมือนบางคนไปเอาค้ำไปฝากธนาคารโลกเหมือนบอกอว้าวเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศอีกต่างหากข้าพเจ้าคิดว่าอันทีเบ้ามาเนี่ยคืออยู่ในประเทศก่อน เนาะโอ้เขาจะอจะไรเขาจะเนาะแต่มีสำรองเหลือเฟือในธนาคารด้วยเนาะและเงินเหล่านี้รัฐบาลไม่สามารถไปแตะหรือโกงกินเอามาได้นะเพราะปะเพราะทอทอปท,ท,ปทคืออะไรทุกคนธนาคารประเทศเนาะ,อะของเราเป็นอัศริยะจากอำนาจรัฐบาลตั้งแต่หลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี40ถ้าจำไม่ผิดนะฮะทุกคนความคิดเห็นถันมาบอกว่า คือเงินบาทของไทยน่าจะต้องพิมพ์ออกมามาก่งขึ้นเพื่อให้ใช้เป็นสกุลเงินซื้อขายระหว่างประเทศพม่าลาวกัมพูชาหรือในบางประเทศที่ใช้เงินบาทจึงต้องมีทองคําในการดําเนินการดังกล่าวเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของพี่พีคนไทยเนาะที่เพ็่นมากคอมเมนตะ์เนาะคือบางอย่างเขาบวู้ดนะเขามาอ่านนะเขาหูไปทุกคนเนาะคือเพิ่นบอกว่าเอออันนี้เป็นคําที่ไปอ่าอยู่ธนาคารโลกเนาะคำอยู่ประเทศอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสมวนประเทศไทยนี่ก็ว้าวนะเพิ่นก็ได้ส่งออกไลน์ทุกคนเนาะ เม็ดในไทยแลนด์เนาะบ่จะเป็นเขาเป็นน้ำมันเนาะ,ะเป็นไฟฟ้าเนาะคือประเทศเราเนี่ยกับไฟฟ้าคือกันสตัว่าต้องซื้อจากประเทศไทยโอ้เนาะแล้วก็โอุไนะล,ลก็เศรษฐกิจแบบเครื่องใส้ของซอยเลยนะส่งออกไปขายในอาเซียนในก็รอุ้งกำไรไปงามเลยทุกคนเนาะยังส่งไปทางฝั่งยุโรปอีกเนาะเป็นเสื้อผ้าบ่เสื้อผ้าเนาะ <laughs> เสื้อนผะ้าเสื้อผ้าอะไรสักเนาะ อ่ะนรายก็ตามทุกคนนะคลิมพาวกับโจเป็นคนหมักเนาะกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมถ้าคนทุกคนชอบนะก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับเนาะโอเคเนาะคลิมพาวกับโจเป็นหนี่งเดีย <c oughs> สวัสดีสวัสดีครับ